กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมกันอีกเช่นเคยกับจอมรีวิวนะครับเกมไหนเด็ดเกมไหนโดนนะครับเราจะมารีวิวกันนะครับผมเออเกมไหนแตกดีเกมไหนปังนะครับตามรีวิวผมได้เลยวันนี้ครับผมมากับค่าย พี จี กันอีกเช่นเคยนะครับขอเล่นเป็นเกมไทยๆกันบ้างนะครับน้ำเต้าปูปลาเออวันนี้ชิวๆไปกับทุนห้าร้อยบาทนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็อย่ารอช้านะครับทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่าครับโอเคขอปรับ bet เพิ่ม bet กันก่อนนะครับไปเราจะเริ่มกันที่สิบหมุนก่อนแล้วกันโอเคครับผมโอเคโอ้มางี้สวยครับผมไก่ออกมาอุเจมาเจก็ตามมาอูคิวก็ตามมาครับผมโอ้โหอย่างนี้ชิวๆเลยเรียบร้อยแจ็คพอตได้มาสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทอุ้ย free spin เข้า free spin เข้าทุกคนโอ้โหเข้า free spin ง่ายมากเลยทุกคนเกมนี้นี่น้ำเต้าปูปลาค่าย พี จี นะแนะนำนะครับทุกคนเล่นช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเลยช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโบนัสแจกของเกม พี จี เลยนะแต่ได้มาแค่ free spin เดียวก็ไม่เป็นไรทุกคนเรายังได้กำไรกันอยู่นะเออกับวันนี้ทุนห้าร้อยบาทเราจะไปกันถึงฝั่งฝันหรือเปล่าตอนนี้นะครับเราได้มาสอง free spin ได้มาเพิ่มอีกสอง free spin นะทุกคนโอเคน้ำเต้าเข้าเสือไหมเสือไหมไม่ใช่ปลามานี่ว่าโอ้เรียบร้อยแจ็คพอตรอบนี้ได้มาอีก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทชิวๆไปทุกคนวายเข้าไหมวายเข้าไหมวายเข้าเรียบร้อยแจ็คพอตได้อีกมาพันห้าทุกคนชิวๆเลยอีกสี่ free spin ทุกคนอีกสี่ free spin ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบสองนะครับอุ้ยเจมาเจมากุ้งมาปลามาไปไหมกุ้งมาปลามาไปไหมวายเข้าไหมวายเข้าไหมวายเข้าไหมทุกคนรอดูกันทุกคนโอเคตอนนี้เราได้มาเจ็ด free spin กับเงินรางวัล สี่พัน บาทนะครับทุกคนเดี๋ยวขอปรับ bet เพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกันจะได้ไปกันไวๆไงทุกคนนี่กับทุนห้าร้อยบาทวันนี้นะครับผมเราจะดูกันว่าเราจะจบกันไปที่เท่าไหร่สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมจัดรีวิวเกมไหนนะครับอุ้ยแตกอีกแล้วโอ้โหอุ้ยไหลไม่หยุดเลยครับผมไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดไหลหยุดไหมไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดยาวๆไปยาวๆไปเรียบร้อยเมกะเข้าครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบ บาทอะทุกคนโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นมันเวอร์วังไปหรือเปล่าเออโอเคสำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนว่าเราจะมาพบกันใหม่เกมหน้าเราจะมารีวิวเกมอะไรให้กันนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามกันด้วยล่ะ